เอ้าไปตัดผมออกมารูปเท่มาเยอะเลย
อะไร
ในรูปเท่ไปเยอะเลยทรงผมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไปตัดออกหน้าเต๋อเลยสัตว์
เอ้า โอ้โห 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 โอ้โหอย่าไปอย่าไปอย่าเพิ่งไปโอ้โหเอา อุ้ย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 
สวัสดีครับ มึงหาแม่มึงเหรอ
อุ้ยอุ้ยน่ารักน่ารักกูคุยกับผู้หญิงไม่ได้คุยกับมึง โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God M Tang Channel นะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำคลิปกันสักทีนะหลังจากที่โอ้ห่างหายไป อ่าสองเดือนได้โอ้คือแบบ ไม่ได้ทำคลิปเลยมีแต่แบบว่าไลฟ์สดเล่นเกมเนาะแต่ก็ ไลฟ์แก้ขัดไปเนาะเออผมทำแก้ขัดไปเพราะว่าผมรอโทรศัพท์เครื่องใหม่นะซึ่งผมก็ได้ซื้อมาใหม่แล้วนะครับแต่ว่าผมก็เพิ่งได้มีโอกาสมาทำคลิปในวันนี้นะไปดูกันเลยครับผมว่าวันนี้เราจะเจออะไรเด็ดๆกินเกียนไหม ไปดูกันเลยครับผม
ย่างออกว่าซั่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออแม่นไป
เอ้ยเอ้ยน่ารักน่ารัก เอ้ยมารยาทไทยด้วยเฮ้ย
ถ้าเจ้าส้มน่ารักก็ดีไปสักก็คืนแล้ว
บ้านสาวบ้านไหนนี่
เออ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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าค้างดิอย่าค้างดิ
ให้เขาดม
เออบักกอกตก
สาวบ้านไหนครับเนี่ย
พี่บักล็อกนะ
ฮัลโหลสาวบ้านไหนอ่ะ
เอาหัวมาไกลๆได้ปะ
สาวบ้านไหนอ่ะ
เอ
ประกอบ
อพี่นิสัยบ่ดี
อะไรนะ
สาวบ้านไหน
สาวทุกบ้าน
สาว ทุกบ้านบ้านไหนมีหมอลำ
อยู่อยู่ไหนก็เป็นสาว
<laughs> อะไรครับเนี่ย สาวบ้านไหนอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
โอ้ยกูดมดิ
แม่อยากไปเฮ็ดงานอยู่อเมริกา
บ้านทุ่งประกาศค่ะ
ฮะอยู่ไหนนะ
บ้านทุ่งประกาศ อยู่สกล
บ้านที่มี อ๋ออยู่สกลบอกว่าอยู่สกลแต่แรกก็โอเคแล้วเนี่ย
เขาก็ถามว่าบ้านไหนก็ไม่ได้ถามว่าจังหวัดไหน
เออ อยากบวก
เธอเธอถามว่าบ้านไหน
โอเคครับผมผิดครับโอเคครับผมโอเคครับ
ช้ำใจ
ให้โลกมันเป็นสีชมพู
ให้มา ใกล้กันอย่างนี
อย่างนี้อ้อป้ายอ้อ
้ ปิดตาเอาไว้เมื่อเธอและเขานั้นเดินผ่านมา
โอ้โหยังพออย่าปัดดิร้องต่อร้องต่อเดี๋ยวกดไลค์ให้
ปีอะไรที่ผ่านคิดถึงเมื่อได้ยินเสียงเธอ
เออ
ปิดทุกช่องทางที่มันยังเตือนความทรงจำฉันเสมอ ปิดอะไร
ร้องเพราะเอาไปเลย
อะไรที่ทำให้ปวดใจ ฉันจะได้ลืมเธอสักที
เอาของขวัญไปเลยครับกดให้ละร้องเพราะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยร้องเพราะจริง กับผมพลตรีกอนสุกุลขอรายงานตัวครับผม โอ้โหไม่กล้ากดดูรูปโปรไฟล์เลย
กูหล่อเหรอ กูหล่อเหรอกูหล่อเหรอ
เอ้ยโอ้ยเขาหล่อเลยเขาหล่อเลย
สุดยอดเลยพี่ชาย
เออ
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
นั่งเล่นนั่งเล่น
ไม่ได้ไปไหนอ่ะ ไม่ได้ไปชูสามนิ้วอ่ะ
เอ้า ไอ้อ๋อสามนิ้วที่แปลว่าลูกเสือโอเคว่าโอเคว่า
ลูกเสือเขาไม่จับมือซ้าย
เฮ้เฮ้อ้าวไม่ร้องต่อ
มือขวามือขวา
เออร้องต่อดีร้องต่อดีเออทำอะไรเนี่ยเราเนี่ยแล้วเราทำอะไรเนี่ย
นั่งเล่นครับผม
เฮ้ย เฮ้ยสัญลักษณ์นี้คุ้นๆนะ
สัญลักษณ์อะไรพี่ชาย
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้โปสเตอร์เมื่อกี้
เตอร์ไหนอ่ะไม่มีมีแต่พัดลม
เอ้ยมีจริงๆนั่นน่ะนั่นน่ะขาวๆนั่นน่ะตรงพัดลมน่ะ
พัดลมมีแต่พัดลม
ตรงพัดลม เอ้ยมีมีนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอะไรนั่นน่ะ
ล็อกดิพี่อย่าล็อกดิ
เฮ้ย สองเน่สองเน่
ทรงเดฟอะเด็กครับ
เอ้ย สองเดฟได้
อืมพี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่สระบุรีอ่ะ
อ๋อแต่สายกลางไอ้นะ
อ๋อ
สายกลาง
ฮะ
สายกลางสายกลาง
แต่กลางไม่ได้ตอนนี้ก็ปัดเป๋ได้อย่างเดียว
อืม
อ๋ออยู่อยู่อยู่ทางไหนเนี่ยเราเนี่ย
อยู่ปทุมครับ
อ๋ออยู่ปทุม
ใช่ พี่ตัดอ้อยเหรอ
<laughs> ตัดอ้อยอีกแล้ว
อ่ะ ดัดฟันด้วยโอ้โห
เท่ปะล่ะเท่ปะล่ะ
อะไรอ่ะสีเหยอ่ะ
ฮะ
สีเหยปะ
โอ้โหตีเหยได้
อุ้ยพูดอะไรเนี่ย
เฮ้ยหัวหน้าบดเออต้องตรงหน้า
อุ้ย นั่งของ
ว่าไปว่าไป
พยาน
ยกออก
โยกอึ๊บ
อ่า
อึ๊บ เอ้ยอย่างชอบเลยอย่างชอบเลยเนี่ย เอ้ยอย่างชอบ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  เออชอบอ่ะเออเออเอออย่างชอบเลยอ่ะเอออย่างชอบเลยเอ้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 ย
ตามใจมือบานออกไปเนี่ยต่อมา
โอ้ เออถอดเสื้อถอดเสื้อโชว์ด้วย
ไอ้น้องมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฮะ
ชักเยอะเหรอชักเยอะเหรอ
ว้าวใช่ไหมใช่ไหม อันนี้เล่นหมดเลย
อยู่ดีๆก็ขำอะไรครับเนี่ยอารมณ์ดีจังเลยนะ
สายรีบสายรีบโอ้เจ้าโอ้จอย
อยู่ดีๆก็
ไม่เจอผู้ชายเลยผู้หญิงเลย ดีครับไปรุ่น
เฮ้ยสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ แต่กลางยังยังโดนเทแล้วปัดเป๋จะเหลืออะไร
ใช่แล้วใช่แล้วชุด กูพักร่วง
โอ้โหเห็นแล้วคิดถึงตอนผมยาวเลย
ไม่ทำไมไม่ปล่อยผมยาวเนี่ย
เออเห็นแล้วคิดถึงตอนผมยาวแล้วแม่งเลย
พูดคุยเลยควายเหวอหมดแล้ว
เอา โอ้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเสกกลางอยากเสกหน้าผากมึงจังว่ะไอ้สัส
เออเออเออ อะไรนะ
อยากเสกหน้าผากมึงไอ้สัส
เอ้ยอยากโดนว่ะกูชอบเลยอ่ะแนวนี้ชอบเลย
ชอบเลยชอบเลยไล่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 ไปเลย
ไล่เลยไล่ไปเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับ
โอ้ ยใช่ใช่ใช่โดนเลยโดนเลย
โอ้โหโดนเลยด้วย
ชอบมากเลยชอบมากเลย
โอ้โหชอบมากเลยโอ้ทำอะไรกันเนี่ย
นี่ต้องว่ากดใจกดใจไปแล้ว
เอ้ยกดใจด้วยเหรอโอ้โหขอบคุณครับ
โอ้ย
เอ้าไปตัดผมออกมารูปเท่ไปเยอะเลย
อะไร
ในรูปเท่ไปเยอะเลยทรงผมอ่ะ
ทำไม
ไปตัดออกหน้าเต๋อเลยสัตว์
เอ้า เอ้า
เอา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 คุยเลยเอาคุยเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอา เอาทำไมอ่ะ
ทำไม
เอาทำไมเอาทำไม
ทำไมล่ะ
เออบ้านกูไม่ได้ทำไม
เออทำไมอ่ะ
เออบ้านกูไม่ทำไม
อ้าวทำไม
บ้านกูขายของ
ทำลำโพงเหรอทำลำโพง
เออบ้านอ่ะอ่ะเอาเอาเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
อะไรเล่นอะไร
เล่นมุกอะไรอ่ะเอ้ยเล่นมุกอะไร
อะไรมุกหรือ
เฮ้ย
อะไรอะไรเนี่ยอะไร
เฮ้ยแล้วเป็นคุยอะไรแล้วเป็นคุยอะไร
เออแล้วทำไมเนี่ยโอ้โหเจอละเกียน
แล้วแบบแบบพี่เขานั่งเล่นอยู่กับเพื่อนเขามาเพื่อนเขาเป็นคนเล่น
ส่งยิ้มให้ความทรงจำดี
อุ้ยผ่าน คนถูกใจสี่พันเลยเหรอ
ใช่สี่พันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถูกใจอีกคนนึง
สี่พันเจ็ดร้อยเป็นไงล่ะหล่อปะล่ะ
การไม้กระดานบนทางรถไฟโอ้ยสัตว์
ขอใจกลับหน่อยดิ
บอกกูงี้ตั้งนานก็จบแล้วเนี่ย รถไฟอยู่รถไฟอยู่ไหนวะ
คือแหละ มันไม่เห็นเจอเลย
น้อง
ชื่ออะไรคะ ชื่อก๊อตเหรอ ก๊อตเอ็มแดง
ใช่ใช่ใช่ก็เอ็มแดง Channel ฝากฝากด้วยนะ
ฮะ
เทียบ
งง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 ดิงง
อยู่จังหวัดไหนคะ อยู่จังหวัดไหนคะ
อยู่สระบุรีครับ
อะไรนะ
อยู่สระบุรีครับ
อ๋อ
เป็นไรกันเนี่ย คนเล่นน่ะน่าน่าตกใจกว่าคนไม่เล่นนะ
ไม่หันไปดูข้างหลังเลยเหรอ
ไปเลยไอ้ยแล้ว
แล้วน้องน้องน้องอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ฉะเทราค่ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านก็มา
ทำไมเหรอคะ
บางคนอ่ะ ไม่เคยเล่นใช่ไหมเดินตามไปอ่ะ
โอ้โห
ดูดิ
ทำไมเหรอคะที่รัก
เอ้ยที่รักด้วย
มันเก็บไหนว่าไม้
ขอไปได้ปะล่ะขอไปได้ไหม
คนไหนดี มีคนนี้ มีคนนี้ แล้วก็คนนี้เนี่ย
คนที่อยาก
คุณนู้นมีเมียเอ้ยผมมีเมียแล้ว
เอาคนที่โสดดี น้องก็ได้นะเอาน้องก็ได้นะ
หนูก็โสดนะ
น้องอะเหรอคนเนี้ยเหรอ น้องคนเนี้ยเหรอ
น้องอะไรน้องน้องน้องเสื้อดำอะไร
ใครใส่เสื้อสีดำวะ
ใส่เสื้อแดง
โอ้ยอย่ามากระแดะเลยเขาขอให้ไปเถอะ
เดี๋ยวไปเจอเมียเขาทำไงอ่ะ
ก็บอกให้เขาสับลาทักไลน์มาละกัน
เฮ้ยทักไลน์มาด้วย
เอากลับลง add ไลน์มาศูนย์แปดห้า
ไหนอะไหนอะเอาเอาเอาทิ้งไว้ดิทิ้งเบอร์ไว้ดิทิ้ง ไอ ดีก็ได้ทิ้งเฟซก็ได้เอาไม้หมดเลย
ศูนย์เก้าหนึ่งสองสี่เก้าห้าแปดเจ็ดหก
มันไม่หนักมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยแคปไว้เลยเดี๋ยวแคปไว้เลย
ถ้าไม่เหงาเราไม่พูดหรอก
แล้วเสร็จแล้วพี่มาแล้ว
น้องเมย์แสนดีด้วย คนไหนน้องเมย์อะน้องเมย์คนไหนอะ
ก็คนที่พิมพ์นั่นแหละ
คนเนี้ย
เดี๋ยวเขาโอ้โหเดี๋ยวครับครับผมพลทหารเอกลินลิมโพรายการตัวครับผม
ถามพ่อมึงเหรอกูโดนจับอ่ะมึงดูดิอยู่ในห้อง
<laughs> โดนจับเฉยอ่ะ ติดคุกอ่ะติดคุกอ่ะพากูยาวอ่ะเราอ่ะ
เกมยาวไงพ่อพ่อมึงตาย
อ้าวหุยขับรถเองตาย อ้าว โอ้โห ได้รูปเป็นผู้หญิงเปิดมาเป็นผู้ชายเพื่ออะไร เฮ้ยตีกลองโชว์ดิตี เออตีกลองโชว์ดิ
เฮ้ย อะไรครับพี่
เอ้ย
เฮ้ย
ฟิวพี่ถ่ายคลิปอยู่แล้วเนี่ย
อะไรครับเนี่ยเจอเฉย
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
แต่เรา ยูทูบ เหรอ ยูทูบ
ใช่ใช่ลง YouTube ด้วย
คนเจอคนดังด้วยเออดูไลฟ์
โอ้โห ใครเนี่ยอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับน้องไม่ได้เจอนานเลย
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
ก็นั่งเล่นกันทุกวันอยู่แล้วไง
อ๋อ
อยู่อยู่ไหนสบายดีปะเนี่ย
ดีสบายดี โอ้โห
โอ้โหจำไม่ไม่ได้เลยหล่อขึ้นเยอะเลยเนี่ย
เฮ้ยหลอกกันเยอะได้ โอ้โหได้ฟิลฟิลฟิลได้ลงช่องพี่แล้วเนี่ยไปดูด้วยนะ
เกินไป ช่องอะไรอ่ะไม่ ช่องอะไรอ่ะ
อ่าวไม่ได้ติดตามเหรอไม่
ช่องช่องช่องชื่ออะไร
ไม่ได้ติดตามไหมเหรอหรือว่าไม่ได้บอกวะ
ไม่ได้บอกเปล่าช่องชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ นี่ช่องนี้ช่องนี้
ก๊อตก๊อตอะไรอ่ะ ก๊อตเอ็มแดง
ก็
ซี เอช
ใช่ใช่
ก๊อตก๊อตเอ็มแดง Channel
ใช่ใช่
โอเคโอเค
เอ้ยสาวสักลายด้วย เอ้ย
ไม่ได้สักค่ะ
อ้าวไม่ได้สักเหรอ อ๋อ paint เหรอ paint เอาเหรอ
ไม่ได้ paint ค่ะ
วาดเอา
ไม่ได้วาดค่ะ
เอ้าแล้วมันคืออะไรครับนั่น
มันคือภาพลวงตาค่ะ
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตาใช่ปะ ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
เยอะค่ะ ชื่อนิวตันค่ะ
ชื่ออะไรนะ
นิวตันค่ะ
นิวตันอ๋อเรียกชื่อไม่ถนัดเลยอ่ะเรียกที่รักได้ปะ
<laughs> นี่ทำคอนเทนต์อยู่หรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวว่า เอาจริงๆดิ
เอ้ารู้ได้ไง
ไม่มั้ง
เอ้ารู้ได้ไงไม่ได้
ไม่รู้อ่ะก็มันขึ้นว่าอะไรเนี่ย YouTube อะไรเนี่ย
อ๋อ เปล่าก็ ก็ทำไงทำแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำตอนนี้นั่งเล่นอยู่เฉย
อ๋อ คน subscribe เท่าไหร่
ๆเฮ้ยมีสาวได้รับกดตะไคร้ให้ด้วยอ่ะ โอ้โห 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 โอ้โหอย่าไปอย่าไปอย่าเพิ่งไปโอ้โหเอาโอ้โห
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเช้าสวัสดี
โอ้สวัสดีครับ โอ้ย
ค่ะ
น่ารักคู่เลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเหมือนเหมือนเคยเจอเลยอะ
เจอที่ไหนอ่ะ
เจอที่ไหนอะ
เจออยู่ที่ไทยใจอยู่ที่เธอครับ เอ้ย นี่
เกินไป
อยาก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 ให้มันเป็นคนใช้ที่บ้านจังเลยอะ
ทำไมอ่ะ
แบบใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ
เกินไปนะเนี่ยเกินไป
เกินไปด้วยเกินไปด้วย
ไม่ถูกเก่ง
ชื่อชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอนาดีขยุ่มตอบ
ชื่ออะไรอ่ะ
ไหนอะ
ดูถึกปากบ่ไว้เด้อ
ทั้งสองคนเลยอ่ะชื่ออะไร
ชื่อตาค่ะ
ชื่อนีมค่ะ
อ๋อควบสองเลยได้ปะ
ไม่ใช่ม้าค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่หมาด้วย อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อเกี่ยวข้าวเหมือนกันเลย
เกี่ยวข้าวกันเลย
ไอ้ยูทูบเบอร์นี่หว่า
อ่าใช่ถ่ายคลิปอยู่ครับ
จริงเหรอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยผมอยากเห็นช่องพี่อะช่องพี่ชื่ออะไรครับ
มันมันมันขึ้นอยู่ตรงไบโอเห็นไหมตรงกรอบอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปเดี๋ยวน้องไปส่องแบบ
เฮ้ยเปิดคอมอยู่ป่ะเปิดคอมอยู่ป่ะ
เจอ
เปิดคอมอยู่ไหมอ่าค้นหาเลยค้นหาเลยมันขึ้นอยู่ตรงไบโอเนี่ย
เปิดอยู่เปิดอยู่ครับ ก๊อตโอ
เนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงไบโอเนี่ย
ก๊อต
ที่ที่ของ
พี่ใจเย็น
ที่ที่ของน้องมันขึ้นว่าอย่าอ่านสีใช่ไหมเขาเรียกว่าไบโอใช่ไหม
น้องเห็นแล้วน้องเห็นแล้วพี่ใจเย็น
ใช่ บางคนหลอกให้จริงก็บอกเนี่ย
คนดังไหม เฮ้ยคนดังว่ะ
ของจริงก็
คนดังไม่เห็นแล้วน้องเห็นแล้วนี่ไง อ๋อโอเคพี่ไม่ได้ไลฟ์สดพี่ตกใจหมด
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์สดทำทำทำเป็นคลิป
อ๋อ
ทำเป็นคลิปทำเป็น
พี่อย่าตัดผมลงนะผมอายเขา
โอ้ไม่อยากอยู่ในช่องจริงเหรอ
เฮ้ยผมอายเขา Facebook เอเซอร์ครับผม Facebook เอเซอร์เอ้ย <laughs>
โอ
โอเคครับผมผมไม่กวนชาวนาเหมือนกันครับ
้ โอ้ยชาวนากัน
ชาวชาวนาเกษตรเกษตรอินทรีย์ครับ
คนอื่นแม่งแต่งวินเทจเราแม่งแต่งเกษตรกร
เกษตรอินทรีย์เหรอ
เออว่ะ
อ่าเสื้อแถมปุ๋ยอะพี่เข้าใจป่ะเสื้อแถมปุ๋ย
อ๋อจะถูกเปิดได้ โอ้
โอเคโอเคครับผมไม่กวนแล้วเอ้ยผมไลฟ์พี่ก่อน คนดังเลยคนดังนะ
เฮ้ยฝากฝากช่องนี้นะครับ
เดี๋ยว
สรุป สรุปอยากอยู่ในช่องด้วยไหมเนี่ย
อายได้อยู่แล้วอยากดูเหมือนกัน
อ่าโอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงเดี๋ยวพรุ่งนี้ลง
เฮ้ยเดี๋ยวผม add พี่ไว้กันดีกว่า
อ่าได้ได้
พี่รับเพื่อนผมด้วยนะ
ได้ได้ได้
โอเคครับผมครับ
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
อุ้ยเธอก็น่ารักน่ารัก
น่ารักก็รักดิ
อุ้ย งั้นก็มาให้รักดิ
เฮ้ย รักอะไรไปล่ะ
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนของเธอได้ป่ะ
เราเราไม่อยากเป็นให้เธอเป็นคนของเราอะ แต่เราอยากให้เธอเป็นพ่อของลูกของเราอะ
เอ้ยเฉียบมากกว่าว่ะเฮ้ย อุ้ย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 
สวัสดีครับ มึงหาแม่มึงเหรอ
อุ้ยอุ้ยน่ารักน่ารักกูคุยกับผู้หญิงไม่ได้คุยกับมึง
กูก็ไม่ได้คุยกับมึง มึงหุบปากไปนะ
เอ้าน่ารักน่ารัก
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หมายถึงว่าน้องอ่ะชื่ออะไร
อ๋อ ชื่อวิว
ชื่ออะไรนะ
วิว
อ๋ออยู่อยู่อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่ระยอง
ระยองด้วย
ใช่
อ๋อ อยู่อยู่อยู่มอะไรแล้วเนี่ย
มาสี่มาสี่
อ๋อ ติดคุกหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยบ้าน่ะคุกมันแค่คุกกี้
คุกแค่คุกกี้ อ๋อจริงๆก็ไม่อยากติดคุกหรอกติดใจน้องแทนได้ปะ
อืม อยากเป็นหนุ่มคุกเลย
อยากเป็นเด็กคุกเลยอ่ะ
อยากเลย
อยากได้เฟซอ่ะขอเฟซได้ป่ะ
ได้
จัดมาจัดมา
อืม
ไม่ใช่กดผิดเนาะกดเลื่อนไปเนาะ ถ้าตัว
เอาไอ ดี ไลน์ไปก่อนปะ
เออ ไอ ดี ไลน์ก็ได้มา
สองตัวสุดท้ายเป็นหกเก้า
หกเก้า
ที่มันเป็นรูปหัวใจอ่ะเป็นหกเก้า
หกเก้าด้วย
อืม
ไม่อยากจะพูดถึงความเป็นมาตัวเลขตัวนี้สักเท่าไหร่นะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ไอ้เด็กช่างเด็กช่างนิดนึงอ่ะ
เด็กช่าง
อ่ะนิดนึงอ่ะหล่อแหละ คุยอ่ะ
อ่าดีอ่ะดี
เป็นบ้าหันเลย
เฮ้ย เด็กช่างฟุ้งฟิ้งวะเนี่ย เรียนเรียนหนาเราอ่ะ
ทำไมอ่ะพี่พี่เรียนไหนอ่ะ
อ่าพี่ก็เรียนโรงเรียนดิไปเรียนไหนอ่ะ
อ่านให้ฟังหน่อยดิ
เย้ <laughs> ของจริงเลยเปล่าเทคนิคเดือดติดเนี่ย
เดี๋ยวหาว่าโม้
ไหนไหนไหนมีอะไรอวดอวดมาอวดมา เอ้ยไม่ขี้โม้อ่ะเด็กที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ของเพื่อนผม
ของ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ของพ่อมึงอ่ะของเพื่อนกู
เสื้อผมเองเสื้อผมเอง
ของเพื่อนผมเขินเลยครับ
อ๋อ เอ้ยปีเรียนปีไหนเนี่ย
พี่แถวไหน
เรียนปีไหนอะปีหนึ่งเหรอ
โอ้ยพี่เอาตด
ปีปีสองครับ
อ๋อขึ้นปีสองแล้ว
คุณเหม็นน่ะ
นะ
พี่ พี่ <laughs> อยู่แถวไหน
อยู่แถวนี้แหละใกล้ๆกัน
เรียกว่า นอนอยู่จ้า
เฮ้ยผมจำหน้าพี่ได้นี่หว่า
พี่ดื้อ
พี่ดื้อป่ะ พี่ดื้อป่ะ
ใครวะ
ชื่อก๊อตพี่จำได้ชื่อก๊อต ถามนี้ชื่อก๊อตนะ
พี่ก๊อตป่ะพี่ก๊อตพี่ก๊อตเออเออพี่ก๊อต
ใช่ใช่ ใช่
เนี่ยผมก็เห็นพี่อยู่อ่ะ
เคยเห็นไหนไหน
ที่พี่ไล่ฟันผมอ่ะ
โอ้โหไม่เคยไล่ฟันใครก่อนเลยครับ
โอ้โห เหยินเหยินยังเหยิน
พี่จำผมได้ไหมพี่ก๊อต
ใครครับเนี่ย ปั่นหรือเปล่าวะ
อย่าปัดอย่าปัดพี่ไม่เอาอย่าปัดไม่เอา
ไม่ได้ปั่นไม่ได้ปั่นถามว่าปั่นหรือเปล่า
พี่พี่เรียนไหนอ่ะ
อยู่สระบุรีเนี่ย
อ๋อผมอยู่นนท์เลย
อ๋ออยู่นนท์
ครับไปแล้วครับพี่เจอกันพี่
โอเคโอเคเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เด็กเด็กเด็กเอ้ย
วอ
เอ้ยสาวมหาลัย
ใครอะ
อยากอยากดูหน้าไม่อยากดูเพดานแล้วเบื่อแล้วเพดาน
ไม่ ไม่ไม่ให้ดู
เอา ไม่อยากดูเพดานอ่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ได้แต่งหน้า
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ดูเพดานดูนม <laughs> หลอกเล่นหลอกเล่น
คือ ลุงเด็ก
อยู่จังหวัดอะไรคะ
สลาว
อยู่สระบุรี
ที่อยู่ที่ไหน
โอ้
โมดังละ
น่ารักเล่นที่ไหนอะอยู่จังหวัดไหนอะ
อยู่จังหวัดยโสธรค่ะ
เอ้ยเทคนิคยโสมันเนี่ย
เอ้าทำไมถึงรู้อ่ะ
คืออ่านเลี้ยวเนี่ย
ไม่ก็ บ้านผมอยู่ที่นั่นอีกอีกหลังนึงครับ
อ้าวเหรอ
ใช่
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้อยู่สารคามมาฝึกงาน
อ๋อมาฝึกงานด้วย รอดีครับรออะไรอ่ะ แอดมาด้วยอ่ะ อ๋อแล้วเล่นเล่นปีอะไรอ่ะปีหนึ่งเหรอ
<coughs> ปีสอง
ปีสองเดี๋ยวด้วย
โอ้ย
ขอขอขอเฟซได้ป่ะขอเฟซได้ป่ะ
อุ้ยไกลแท้
อืม
กาญจนาบุรี
ขอเฟซได้ป่ะขอเฟซได้ป่ะ
กาญจนาบุญจำเนียนค่ะภาษาอังกฤษ หรือจะแอดมาต้นโอ๊กก็ได้นะคะ
ขอเฟซได้ป่ะ
แป๊บ
กาญจนา มันขึ้นรูปหัวใจอีกแล้ว เฮ้ย ขึ้นรูปหัวใจอีกแล้ว ที่ขึ้นรูปหัวใจสองตัวนี่คืออะไรอ่ะ
B U N J A M N I A N
เอ้ยก็น่ารักอยู่ <laughs> น่ารักอยู่น่ารักอยู่ เอ้ย น่ารักอ่ะ โอ้
เขิน
โอ้โห นี่ใช่คนไหมเนี่ยคนหรือนางฟ้าครับเนี่ย
โอ้
เฮ้ย โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้โอ้โหคือแบบ เจอแต่สาวน่ารักน่ารักเนาะเกรียนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะช่วงนี้ก็เป็นการอ่าต้อนรับ ต้อนรับการขับการกลับมานะที่ดีที่ไม่ค่อยเจอคนด่าเลยเหมือนช่วงแรกๆเนาะก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกันมาถึงห้าร้อยซับกันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ได้ห้าร้อยนิดๆเนาะก็ขอบคุณมากก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คนที่เข้ามาใหม่ก็ เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็